สวัสดีครับ เอกกี้ซียูครับ
เจ้าอยู่พุ่นเฮือนนี่ก็ไปได้ได้เฮือนนี่
เพื่อนนะ
ไปได้
เอาเพื่อนไปใส่ปุ๋ยหรือเปล่า
บ่าวไทโซ่ทุบอิฐทำไม
คอยถามไปใส่ปุ๋ยคำ
ทุบทิ้งเนี่ย
บอก
คอยว่าสิไปหาอยู่
เออแล้วไปเอาคู่มือได้อันโขกผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขาก็ร้อนอันเดียวกันนะเขาก็ดัดเขาไปหัน
เพิ่นว่า
เดี๋ยวขูดปูนทางในนี่ก่อน
เจ้าหูจักโคกอยู่บ่แค่นั้นแหละ
ว่าจะโขกโอ้ยเขาไปจ้ะแต่ขี่จักรยานไป
ขี่จักรยานก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
อยู่ในป่าพุ่นเลยอยู่ในป่าพุ่นเลย
ว่าแต่จะพาเขาไปปลาซ่าแค่นั้นแหละ
โอ้ยผีภาษาผีบ่ไปได้ยานได้เออเขาก็ยานคือกัน
ไปย่าน
มันมี
อย่างเด้
ปีหันใหญ่ไปมันมีเครือลง ไปมองได้เห็นแต่ขุมคนไปมองได้เห็นแต่ขุมคนหูจักทางออกบัดป่านี่ดาบไปปีหันบ่ไปจักเทื่อบาดนี้ไปแม่กระเตี้ยวแม่กระเตี้ยวใช้ทางออกเฮาใช้รถข่อยอยู่ไสบุ้ยบุดงขนาดเลยมันมีเครือลงนะตัวยายบ่กล้าไปบัดป่านี่หกทีไปหาหอดกุฏิเห็นแต่ดอกเหลืองๆเต็มอยู่หันบ่จักทางออก
อันนี้ของเจ้า
ออกมาเขาก็ทุบหลังให้สามหลังสามบาทออกมาได้
ตักปูนก่อนพี่น้อง
ยายมาไม่ตักปูนมายืนบอกอยู่เนาะ
บ่เป็นหยังเบาซะก่อนเข้าเมื่อยก่อน
ก็อีกคนทีเนาะ
ติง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 
โอ้โหตอนนี้คือจังแม่เสียดาย
ไปถามออกมาแน่ว่า
เสียดาย
อันนั้นเพิ่นไปใส่ปุ๋ยบ่หรือว่าไปหาเห็ด
ก่อน ลูกพี่ข้อข้อน้ำเจ้าเจ้าเคาะฟังคุณบ่
ไงมา
อ๋อ
มา
ลง
อ๋ออะไรมีเปิดเมาะเปิดเปิดปุ๋ย
เดียอะเฮ็ด
ใส่เปิดที่ไหน
เดี๋ยวเหรอโอเคเอาละ
โอ้ยปานเฮ็ดเอาหมดอ่ะเฮ้ยลึกฝีมือ
มาไหนสิเอ้าแป๊บเดียวหกทีแล้วหลุดแล้ว
อืม
เอามาจะยาวจะยาวจะยาวนะจะยาวนะจะยาวแล้ว
ยาวๆเลยปะ
ยาวเลยยาวเลยเอา
เงียบไปเงียบไป
อย่าให้ ให้มีอารมณ์อืม
คุณอยากมีอารมณ์เหรอ
อืมให้มีอารมณ์ร่วม
ใช่ว่าสิแซ่บหอนนี่ยายยายกินเจ็บท้อง
ใหญ่ใหญ่จะต้มน้ำห้อนสมุนไพรบ่
นี่เด้ ยายเฮ็ดบ่เป็นนี่
บ่
ยายใส่น้ำใส่ให้กาเสียบให้ยายนั่น
กาวเป็น
อ๋อก็ยามันสดเนาะ
ไปลองก่อน
นี่ตั้งนี่อัน เพิ่นมาเซ็ตให้ยาย
อีเหรอเฮ้ยสวยดีนี่
พอได้กินน้ำร้อนนี่เลย
เกาะนี่นะเงียบไปด้วย
เหมือนมันจะเข้ากันนะ
ฮะ
เหมือนมันจะเข้าเยอะเลยนะ
เข้าเหรอ
โอ้
ตัวไหน
ที่ออกหน่อยตัวตัวเจ้าอะไร
ตัวไหน ตูดบ่
อ่า
หัวหรือตูด
มันทั้งตัวมันอะเออหัวออกหน่อย เออแจ๋วดี ดีเลย นี่แหละ อย่าขยับเลยนะ
สีต้องการ
อาอย่าตีนมันบ่อาเจ้าอย่าสุตีนเด้ออายเด้อบ่อ๋อเนี่ยแล้วแล้วแถวนี้ข้าวเดียว
นี่เห็นบ่ล่ะ เนาะอุ้ยสังเกตมันบ่ยากคือว่าเนาะ
สิยากหยัง บอกคืออะนะ
ไอ้กลาขึ้นข้าวขึ้นคันแล้วก็
บอกคืออะนะ
ก็แล้วเออเห็นน่ะแป๊บเดียวพอสามสิบนาทีเดี๋ยวละแค่นี้แหละเก่งขนาด
เว้าไปหั่นนะ เก่งขนาดที่ทีมงาน
สมชื่อว่า YouTube
เอซีขั้นนะ
ทีมงานล้นล้าน
อยู่
การไฟฟ้า การสร้างการปูน
เก่งขนาดเออ
การเชื่อม
รายการเนาะ
แล้วก็
ในประเภทยายเฮียเลยโอ้ยมานะมานะผ่านมาไปผ่านมามันก็เฮียจ้ะ
เอา เยียงเข้าไปใส่วะ
โอ้ รู้สึกว่าจะ
นี่เด้
ผิดพลาดแล้ว
ต้องไผตัวนี้
เดี๋ยว
นี่
บ่มีบ่มีบ่มี
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่ผมเนี่ย
โอ้เจ้าเอาไปสองเลยบ่
นี่
อ๋อมันทันสวยจะเจ๊เขาเนาะ
โอ้โหนะเกินไป
ผมเป็นคน ผมเป็นคนธรรมดาคนนะ
สุดจริง เอาเกียงไปใช้สองอัน
มันไม่พอผมอ่ะยังคุณมันไม่พอผมไม่ถึงผม
เนาะ มันไม่ถึงบ่
เออ โอเคนะครับผม FC อ๋ออีกคันนึงอีกสักก้อนครับสักก้อนก้อนเดี๋ยวมันเป็นใจบ่าวใส่โซ่
โอ้โห นี่นะ ต้องดูโฆษณา ให้เอกกี้ซียู บ่ได้วะ
นางจะไปเลยที่นั่นไม่ใช่หรอไอ้นางว่าอยู่บ้านไหนแล้ว
มัน มันโดนโคตรหะนะ
เราไม่พูดหรอกแต่ว่าเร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 าเข้าใจอยู่
ห้องน้ำแค่นี้ทำเกือบเกือบเกือบสองอาทิตย์เหรอ
ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม
อาทิตย์เดียว คือละเท่ากับบืนเนาะสิมาเฮ็ดอย่างเดียว
เอาเดียวก็ได้
เออ
จริงๆวันเดียวเนาะ
ไม่วันเดียววันเดียวมันก็เกินไป
มาหลายๆมื้อแล้วจังแฮงคักแฮง
วันเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอิฐมันสีโยด
เนาะ
อืม
เอาคอมันสี
อุ้ยป่าไปใส่
จริงๆชั่วโมงเดียวก็เสร็จใช่ไหม
มันมันกับอะไรคือกันมือเดียวก็ได้
เหรอ
เออค่ะมัน
มันโยด
โยดนี่ก็ยากอีกเนาะ
โยดมากมัน
มีขึ้นอีก
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย FC นะ
เฮ้ย
จ้า
แต่ชอบแต่ชอบเล่นแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
เกี้ยง เฮ้ยเกี้ยงหายอีกแล้ว
เอ้า
นี่นะ
โอ้ยอยู่บนนี่หว่า
เออ
พี่บ่าวหรือเปล่าเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมดูผมเป็นดีอะ
เนี่ยทำไมมันหยดมาฝั่งนี้เยอะจังเลยพี่บ่าว
ถ้าชอบแบบนี้ก็ดูชอบเร็วแบบนี้ก็
ตับตับๆเลย คอมเมนต์มา
ดูโฆษณาหน่อย ครับผมครับ
อืมรัวเลยเหรอ
ไม่ก็รอก่อน
นิดหน่อยเหรอ
ให้มันแข็งก่อน
มันตึงๆก่อนนะ แถวบนได้สักแถวก่อน ให้มันเซ็ตๆสักหน่อยนึงแล้วก็ค่อยขึ้น
ต่อเนื่องเลยดีไหม
ที่ข้านซ่อม งานซ่อมยากของงานเฮ็ดใหม่เลยเดี๋ยวเราก็จะโอ้พี่น้องที่ยากเนี่ยเนี่ยเปรี้ยวแล้วแถวนี้
น้ำมันยังหน่อยมาก
จบแหละข้างหน้านี่เดี๋ยวปูนเซโตเอาขึ้น เอาออกได้แล้วมั้งหัวหน้าเนาะใหม่นี่เนาะ
เดี๋ยวไปไปไป
เอาไปกันเนาะเอาเสร็จแล้วเสร็จ
เออ ก็ได้ได้มั้งได้มั้งคำแล้วลองดู
เดี๋ยวค่อยอุดหูนี้ดีกว่าค่อยฟังเจ้าเบาแล้วค่อยทับสนเอาอุดรู
ไม่เงาที่พี่บ่าว
ฮะ
ไม่เงาตัวหนึ่งน่ะ
อะไร
นี่
ไม่เงา
เออ
ยังไม่เงา
เอาเรื่องของแกนี่มันยังบาดเจ้า
แมงปอง
ไม่ฟังเหรอ
ไม่ลองตัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้ไล่ไล่ไปคนไล่
เขาจะกินอยู่ได้เห็นไหมเนาะ
เออ
ฮะ กิน
แล้วนี่นี่ตัวอุปแรงคนคนก็
กินคือเก่า
แมงป่อง
แต่ไม่เงาตัวหนึ่ง
เออแมงเงาตัวหนึ่งหั่นบ่จับไปเลย
เป็นรู
อ๋อ
รอเซตตัวก่อน อีกสักบาทหนึ่งนะพี่น้อง
สองสองชั่วโมง
โอเค ได้แถว นี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว FC เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ไปเจอคลิปหน้า สวัสดีครับ.